ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้ครับ ช่วงสาระน่ารู้วันนี้นะครับปอนจะพาทุกคนไปค้นหากันครับว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงชอบกินชานมไข่มุกกันจังเลย แล้วจะรู้หรือไม่ว่าชานมไข่มุกแสนอร่อยของเรานั้นเนี่ยมีผลเสียต่อสุขภาพของเราอย่างไร วันนี้เดี๋ยวปอนพาไปหาคำตอบกันครับ ถ้าพูดถึงชานมไข่มุกแล้วนะครับผมเชื่อเหลือเกินฮะว่ามันจะต้องเป็นของโปรดของใครหลายๆ คนอย่างแน่นอน ดูจากร้านชานมไข่มุกต่างๆ ที่ผุดขึ้นมาหลายร้านเนี่ยต้องยอมรับมากๆนะครับว่าเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตอย่างหนึ่งเลย จุดเด่นของชานมไข่มุกครับแน่นอนว่านอกจากน้ำในเครื่องดื่มที่สุดแสนจะอร่อยหอมหวานแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเม็ดไข่มุกที่เคี้ยวนุ่มหนึบหนับอีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งดื่มทั้งกินเพลินกันเลยแหละครับ ความจริงแล้วเนี่ยชานมไข่มุกนี้นะครับมันมีต้นกำเนิดมาจากประเทศไต้หวันนั่นเองครับ แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากจนเข้ามายังประเทศไทยอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยแหละครับ และไข่มุกหรือบับเบิ้ลของเรานี้นะครับมักจะทำมาจากแป้งมันสำปะหลังที่นำมาเคี่ยวกับน้ำตาล หรือวัตถุดิบอื่นๆ ก่อนจะนำมาปั้นเป็นเม็ดกลมๆแล้วนำมาต้ม ซึ่งนอกจากแป้งมันสำปะหลังแล้วเนี่ยไข่มุกยังสามารถผลิตมาจากต้นปาล์มหรือที่เราเรียกกันว่าสาคูนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของปริมาณพลังงานเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปตามสูตรของแต่ละร้านเลยนะครับ โดยในชานมไข่มุกเนี่ยจะมีทั้งเม็ดไข่มุกที่ส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรตและยังมีไขมันอิ่มตัวในนมอีกด้วย ซึ่งหากรับประทานไขมันอิ่มตัวในปริมาณที่มากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ระดับคอเลสเตอรอลเพิ่มสูงขึ้น และอาจมีไขมันที่ไม่ดีไปเกาะติดตามผนังหลอดเลือดแดงจนเกิดการอุดตัน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคอ้วนอีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเลือกดื่มชาที่มีน้ำตาลในปริมาณที่น้อยแล้ว แต่ถึงอย่างไรครับ ก็อย่าลืมนะฮะว่าในไข่มุกเองเนี่ยก็มีน้ำตาลในปริมาณที่มากเช่นกัน ถึงจะเลิกบริโภคเด็ดขาดไม่ได้ แต่ก็ควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนนะครับ และเพื่อนๆสามารถอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมกับพวกเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ในครั้งหน้าปอนจะมีสาระความรู้อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกต้องห้ามพลาดครับกับรายการ Science Around Us สำหรับวันนี้ผมปอนภัควัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ